สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนนะครับ สำหรับปีนี้ก็บ่ได้ลงมาไถกบฟางให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เพราะว่าปีนี้ผมสิเกรดไอ้คันแทคันกลางนะครับ บัดนาผมมันมีสองไร่ บัดนี้สิเกรดคันแทคันกลางออกให้มันเป็นไร่เดียว บัดทีนี้ก็เลยก็เลยบ่ทันลงมาไถเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเกรด บัดนี้ผู้ที่เพิ่นสิเกรดเพิ่นก็ไปเบิ่งแล้วล่ะเพิ่นว่าดินมันซุ่มอยู่เพิ่นก็เลยบ่ทันไปเกรดให้ บัดนี้เพิ่นว่าให้มันแห้งจักหน่อยจั่งสิไปเกรดบัดนี้คันเพิ่นลงไปผมก็สิถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งแอลออนโตโฉมใหม่ล่าสุดเนาะครับ เพราะว่าพี่น้องผู้ที่เพิ่นมาติดตามใหม่เพิ่นก็บ่ทันรู้จักรายละเอียดปานใดบ่ทันเห็นรายละเอียดปานใดก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งโตโฉมใหม่ล่าสุดเนาะครับ กะจุดดีจุดดีที่ดีอยู่แล้วก็สิคงไว้เนาะครับ ตัวใดที่บ่ทันพอใจนี่ก็สิแก้ไขให้มันดีขึ้นเนาะครับเนาะสำหรับตัวโฉมใหม่นี่เนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้เนาะครับอยากได้แอลออนบ่ว่าสิเป็นรถไถรุ่นใดก็ตาม ต้องถอดเอากล่องสลักผานไถตัวตัวอยู่ข้างหลังนี่มาออกขายึดแบบนี้ทุกคนเนาะครับเนาะจั่งสิได้ใช้สำหรับตัวโครงสร้างหลักของแอลออนเนาะครับสิไล่มาตั้งแต่ขายึดมาฮอดมาฮอดท่อนหน้าเนาะครับเนาะท่อนกลางท่อนกลางไล่มาฮอดท่อนหลังนี่โครงสร้างหลักนี่สิเป็นเหล็กตันเนาะครับบ่แม่นเหล็กโป่งเนาะครับเนาะพี่น้องโครงสร้างหลักตั้งแต่ขายึดมาฮอดมาฮอดหลังเลยนี่จะเป็นเหล็กตันเนาะครับบ่แม่นเหล็กโป่งสำหรับตัวท่อนหลังเนาะครับหม้องเลี้ยวแอลออนนี่สามารถถอดได้เนาะครับถอดได้ง่ายๆสิมีสิมีสลักสลักตัวนี้ก็เป็นสลักตัวส่ำกันกับที่ผานไถเราใช้เนาะครับตัวเดียวกันตัวส่ำกันเลยรับประกันความแข็งแรงเนาะครับตัวนี้สามารถถอดได้ในกรณีที่สมมุติว่าเราไถไปรถมันติดรถมันติดเนาะครับเราก็สามารถถอดออกซะก่อนเอารถขึ้นแล้วเราจั่งค่อยเสียบคืนจั่งซี้เนาะครับมันก็เฮ็ดให้สะดวกสบายแล้วก็ในเวลาที่เราขนย้ายเนาะครับเนาะถ้าสมมุติว่ามันสามารถถอดได้มันก็เฮ็ดให้เราสะดวกสบายในการขนย้ายเพราะว่ามันจะบ่ยาวนะครับมันสิมันสิถอดออกเป็นท่อนเป็นท่อนได้บ่ยาวแล้วก็ขนย้ายก็สิง่ายเอาขึ้นเอาลงก็สิบ่หนักเกินไปเนาะครับเนาะสำหรับตัวท่อนหน้าที่เป็นคออ่อนเนาะครับก็สิสามารถยกขึ้นยกลงได้อิสระแบบนี้เนาะครับเพื่อที่ตัวนี้ที่สิให้ยกขึ้นยกลงได้นี่เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปกับท่อนหลังเนาะครับท่อนหลังที่เรานั่งอยู่นี่สิพอดีอยู่ตลอดสิแตะพื้นอยู่ตลอดสิสิบ่กดสิบ่แตะพื้นเนาะครับหรือหรือในกรณีที่เราลวงหัวงานเราอยากยกหางก็สามารถยกได้เวลาเราไถไปผานบ่เข้าเราสามารถข่มได้โดยโดยที่เวลาเราข่มตัวหม้องที่เรานั่งก็จะบ่บ่แตะบ่บ่บ่กดลงพื้นเนาะครับเฮ็ดให้รถเบาเฮ็ดให้รถบ่กินกำลังเครื่องเนาะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็สิเป็นผลดีของตัวคออ่อนเนาะครับเนาะ หรือในกรณีที่เราสิขนย้ายออกไปไถนาเนาะครับเราก็สามารถขันใส่ตัวนี้ไว้ไว้กับไอ้ตัวขายึดนี่ได้เลยแล้วเราก็เอาเชือกมัด ขึ้นใส่กับหางไว้เนาะครับเราก็บ่ต้องเอาไปขึ้นใส่พ่วงใส่หยังให้มัน หลายอย่างเกะกะเนาะครับเราก็มัดใส่ตัวนี้ไว้เลย หรือในกรณีที่เราไปไถนาแล้วเราบ่ทันแล้วเนาะครับมื้อรุนสิออกไปไถอีกอยู่เราก็บ่ต้องถอดก็ได้ก็ก็เอาคาไว้จั่งซี้ก็มัดใส่หางไว้ได้เลยเราก็ขนย้ายสะดวกเนาะครับตัวนี้เฮ็ดให้บ่เปลืองพื้นที่ในการขนย้ายครับ สำหรับการถอดหรือว่าการใส่ก็ง่ายๆเนาะครับตัวท่อนหน้าที่เป็นท่อนคออ่อนเนาะครับ ก็มีน็อตอยู่สองตัวเนาะครับขันออกง่ายๆ ขันออกง่ายๆแล้วก็ใส่ง่ายๆเพราะว่ามีบางคนเข้าใจว่าถอดบ่ได้เนาะครับ ตัวนี้ถอดได้เนาะครับ ถอดก็ถอดง่ายๆใส่ก็ใส่ง่ายๆเพราะว่าน็อตแค่สองตัวเนาะครับเนาะ ถอดน็อตออกแล้วเราก็ยกออกเลย ยามเราสิใส่เราก็สวมเข้าไปแล้วก็เอาน็อตสวมลงเลยเนาะครับเนาะตัวนี้ถอดง่ายๆใส่ง่ายๆหลังจากที่เราถอดออกแล้วก็สิเหลือแต่ขายึดเนาะครับตัวขายึดที่สิติดอยู่กับรถแค่นั้นเองเนาะครับสำหรับท่อนท่อนนี้ ท่อนนี้ที่ถอดออกมานี่กับท่อนหลังก็สามารถถอดแยกออกจากกันได้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ง่ายเนาะครับน็อตสองตัวถอดง่ายแต่ว่าน็อตสองตัวนี้เป็นน็อตใหญ่เนาะครับน็อตใหญ่แข็งแรง ก็สิเหลือแต่ท่อนหน้าเนาะครับท่อนหน้าที่ติดอยู่กับรถ เวลาเราสิใส่พ่วงหรือว่าเราสิใส่หยังก็ใส่ได้ปกติเนาะครับเพราะว่า หม้องหม้องที่สำหรับใส่สลักนี่มันก็บ่มีอิหยังขวางเนาะครับคือเราสามารถใส่ได้ทุกรูตามปกติเนาะครับ ถอดง่ายๆใส่ง่ายๆทุกอย่างเนาะครับเนาะ สำหรับภาพโดยรวมเนาะครับภาพโดยรวมของของชุดเอวอ่อนครบชุดนี่ก็ผมก็สิคันพี่น้องเอา ตัวกล่องสลักผานไถมาแบบนี้ผมก็สิออกขายึดให้แบบนี้ก็สิเอารถมาเทียบให้ รถรุ่นใดก็สิเทียบให้ตามรุ่นก็สิออกขายึดให้เรียบร้อยแบบนี้เนาะครับเนาะ โดยภาพโดยรวมตัวขายึดไล่มาถึงท่อนกลางแล้วก็ไปท่อนหลัง จะเป็นเหล็กตันเนาะครับโครงสร้างหลักจะเป็นเหล็กตัน เพื่อความแข็งแรงเนาะครับโครงสร้างหลักจะเป็นเหล็กตันบ่แม่นเหล็กโป่งเนาะครับบางคนเบิ่ง เบิ่งแต่ภาพซื่อๆอาจสิเข้าใจว่าเหล็กเป็นเหล็กโป่งอันนี้บ่แม่นเนาะครับอันนี้คือเป็นเหล็กตันแน่นอนเนาะครับเนาะ สำหรับหม้องแอวอ่อนสลักก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับสลักก็สิเป็นสลักตัวใหญ่แบบเดียวกันกับที่เราใส่กับ ผานไถเนาะครับคือตัวเดียวกันสลักตัวส่ำกันเนาะครับเนาะใช้นำกันได้เลย แล้วบัดนี้ตัวท่อนหลังนี่ก็ ตัวแอวอ่อนตัวนี้ก็สามารถปรับสูงต่ำได้เนาะครับเนาะผู้ใดหางสูงก็ปรับสูงผู้ใดหางต่ำก็ปรับต่ำลงตามความพอดีของผานไถและก็หางรถของเราเนาะครับ อันนี้ปรับได้ตามความพอดีเลย แล้วก็ตัวเหล็กเนาะครับ ตัวเหล็กที่ดัดนี่ก็สิใช้เครื่องดัดเนาะครับ ตัวนี้ก็สิดัดแบบสวยงามเนาะครับ ตัวโฉมใหม่ก็สิดัดสวยงามทุกจุดเนาะครับ หม้องรองใต้ขานั่งหม้องนี้ก็สิดัดเอาคือกันเนาะครับ สิใช้เหล็กดัด เข้าโค้งงามเนาะครับเนาะ ตัวพิงหลังตัวนี้ก็สิเป็นเหล็กดัดคือกันเนาะครับ ใช้การดัดเอาก็สิสวยงามเนาะครับเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวขาล้มก็สิมีให้คือเก่าครบชุดเนาะครับเนาะ แล้วก็ตัวล้อนี่ก็แม็กแปดแฉกเนาะครับ ตัวนี้รับประกันความแข็งแรงเนาะครับ แม็กแปดแฉกนี่แข็งแรงแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็สิออกเอียงเข้าศูนย์กลางแบบนี้ทุกล้อนะครับเนาะ ออกจากพิมพ์เดียวกัน เข้าในพิมพ์ออกเสร็จเรียบร้อยจั่งยกออกมาเนาะครับเนาะ ตัวนี้นี่ล้อตัวนี้นี่รับประกันความแข็งแรง เป็นร้อยโลก็สามารถขี่ได้เนาะครับ ตัวนี้ร้อยโลหรือว่าร้อยกว่าจักหน่อยนี่ก็ได้เนาะครับ บ่ บ่เกินร้อยสี่สิบนี่ได้สบายเนาะครับ เพราะผมทดสอบมาแล้ว สามารถใส่ได้กับเครื่องหยอดข้าวโพด เครื่องหยอดถั่ว เครื่องหยอดข้าวแห้งเนาะครับ ใส่ได้กับทุกเครื่องเนาะครับ เครื่องหยอด แล้วก็ผานไถก็ใส่ได้กับทุกผาน บ่ว่าสิผาน ผานเหล็กคลองสิบเอ็ด หรือว่าผานหัวหมู หรือว่าผานดอกบัว สามารถใส่ได้เบิดเนาะครับ ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำใส่ได้ตามความพอดีของผานแต่ละรุ่นเลยเนาะครับเนาะ หลังจากเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ก็สิทำความสะอาด ทาสีจุดที่ออกขายึดให้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็สิเป็นสามชิ้นแบบนี้เนาะครับเนาะ แยกออกเป็นสามชิ้นแบบนี้ก็ถอยรถเข้ามาก็สามารถเอาขึ้นใส่รถเนาะครับ เอาขึ้นใส่รถแล้วเอากลับบ้านได้เลย มาแต่สระแก้วเนาะ แต่ว่าเป็นทะเบียนกรุงเทพ
แม่น
ครับ อืม เจ้าของเพิ่นนับเงินกองโจโก <laughs> อันนี้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเอาขึ้นรถให้แล้ว โค้งสยาม มาแต่
เฮ็ดจั่งซี้ก็ขายอันเนาะ
มาแต่สระแก้ว
กำลังนับเงินอยู่เนาะ
ไกลเติบอยู่เด้อเนาะสระแก้วก็ได้
ช่วงหนึ่งเฮ็ดไว้ยี่สิบคันมาเอาสามบ่พอสิบเลี้ยงครับ
ครับ
กูไปนั่งกันเงินในของมึงอะ
เราถ่ายแล้วว่าแม่น
แหน่นั่งนับแน่เป็นอย่างนั่งคุยกันหน่อย
ผู้ลงไปหาผู้เขาเห็นห้วยโสนำโทรมาเอาติ
อันนี้ก็เป็นพี่น้องมาจากสระแก้วเนาะครับเนาะ เพิ่นกลับไปเพิ่นก็ไปลองไถแล้วล่ะ เพิ่นโทร โทรกลับมาบอกแล้วว่าใช้ดี ใช้ดีคักว่าซั้นว่า รู้จั่งซี้มาเอาแต่โดนแล้วว่าซั้นเพิ่นว่าครับ อันนี้ก็ขอบคุณหลายหลายเนาะครับเนาะ พี่น้องทางสระแก้ว สำหรับพี่น้องเนาะครับที่สนใจอยู่ผู้ใดบ่ทันได้ทันมีทันพอก็สามารถโทรมาสอบถามได้เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ พี่น้องก็มาเอาไปเรื่อยๆเนาะครับ มาเอาเรื่อยๆผมก็เฮ็ดเพิ่มไว้นำแหน่ ก็มีของอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผู้ใดสิมาก็โทรสอบถามผมก่อน คันสมมุติว่าผมนัดว่ามาเอามื้อนั้นมื้อนี้ก็จั่งค่อยมาเนาะครับ เพราะว่าบางทีผมก็ติดธุระเผื่อบ่อยู่ร้านจั่งซี้ก็ โทร โทรก่อนอันนี้สิชัวร์กว่ากันเนาะครับเนาะ ฝากถึงพี่น้องทั้งฝั่งลาวนำ นำแหน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าพี่น้องทั้งฝั่งลาวนี่ก็ โทรสอบถามผมหลายเนาะครับเนาะ เทิงโทรเทิง ไลน์ มานี่ก็หลายพี่น้องทั้งฝั่งลาวก็ให้ความสนใจหลายเนาะครับเอวอ่อน ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวรอให้ด่านเปิดก่อนเพิ่นจั่งสิมาเอาเนาะครับ อันนี้คือต้องมาเอาเนาะครับ ต้องมาเอาเองบ่สามารถส่งได้เนาะครับ พี่น้องทั้งฝั่งลาวก็ได้ สนใจอยู่หลายเนาะครับ โทรมาหาผมนี่ก็หลาย พี่น้องทั้งฝั่งลาว ต้องมาเอาเองเนาะครับเนาะ จั่ง จั่งค่อยสิได้ใช้ เพราะว่าตัวนี้บ่สามารถที่ส่งให้ได้เนาะครับเนาะ แล้วก็ต้องเอากล่องสลักผานไถแบบที่ผมบอกในต้นคลิปน่ะเอามาติดตั้งเนาะครับเนาะ คันสมมุติว่า สามารถมาได้หรือว่าหารถจากฝั่งในช่วงที่เพิ่นเปิดด่านเนาะครับ สามารถ ข้ามฝั่งมาได้ก็จั่งสิได้ใช้เนาะครับ ต้องมาเอาอยู่ร้านเนาะครับ เพราะว่าตัวนี้บ่สามารถส่งได้ สุดท้ายนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดที่สงสัยในจุดใดสงสัยอันใดก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้เนาะครับเนาะ ก็สุดท้ายอีหลีล่ะบัดนี้ สุดท้ายก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ